พร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Quest Hunter ใน part ที่ 16 กันแล้วนะครับผมวู้ฮู้ไปต่อกันดีกว่าพวกเรา อุ้ยล่าสุดนี้เราอยู่ในชั้นที่ 3 แล้วปะ น่าจะใช่นะอุ้ยนี่ใครเนี่ยอุ้ยหลอดแห่งหนองน้ำเหรอ นายหน้าตาเป็นอย่างนี้เองเหรอ คุณผ่านกับดักทั้งหมดมาได้ยังไง มีให้เลือกระหว่าง ฉันจะฆ่านายกับใครเป็นคนวางกับดักเหล่านี้ แล้วก็บอกฉันมาว่าเจ้าหญิงอยู่ที่ไหนอ่ะถามเรื่องเจ้าหญิงเลย เจ้าหญิงเหรอ นี่คุณกำลังพูดเรื่องอะไรกัน ฉันรู้ว่าคุณลักพาตัวเจ้าหญิงไป คุณควรพาเธอกลับมาที่นี่นะ ฉันขอเดานะ ทหารองค์แรกของพระราชากำลังล้างสมองคุณอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ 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 ไอสารเลวนั่นมันหมายตาที่ดินของฉันมาเป็นเวลานานแล้ว และกำลังวางแผนที่น่ารังเกียจเหล่านี้ เพื่อที่จะอยากได้ของของฉัน แต่ฉันก็พร้อมที่จะหาเรื่องกับเขาเสมอ เอาเดี๋ยวนะ มันเป็นแผนการของทหารองค์แรกเหรอ เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีคนเคยบอกเราไว้แล้วว่าให้ระวังตัวทหารองค์แรกไว้ เขาบอกว่าตอนนี้เขาใช้ประโยชน์จากความจริงที่ว่าพระราชามีปัญหามากมายกับดวงอาทิตย์ที่หายไป ฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าเป็นเขาเองที่ลักพาตัวเจ้าหญิงไป เอ้า เดี๋ยวนะ มีให้เลือกระหว่างตอนนี้ฉันงงมาก กับฉันไม่เชื่อคุณหรอก แล้วก็เราต้องจัดการทหารของพระราชาคนนี้ให้ได้ เดี๋ยวนะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อเขาดีไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไม่เชื่อเขาดีไหม มัน50-50อ่ะ งั้นผมขอเอาตามเซนส์ผมเลยนะ ผมขอตอบข้อ3แล้วกัน โอ้ ในที่สุดก็มีคนสามารถทำมันได้แล้ว ฉันแน่ใจว่าทหารองค์แรกของพระราชาเนี่ยมีส่วนในการจัดการปัญหาทั้งหมดให้กับพระราชา มีให้เลือกระหว่างแล้วฉันจะหาเขาเจอได้อย่างไร กับเกิดอะไรขึ้นกับพระอาทิตย์ แล้วก็ฉันจะหาเจ้าหญิงได้ที่ไหน เดี๋ยวนะ เรา มาโฟกัสเรื่องพระอาทิตย์ก่อนดีกว่า อยากรู้ว่าจัดการพระอาทิตย์ได้ยังไงเนาะไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นสายเวทมนต์ดำโบราณอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ใครกันล่ะที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน อ้าว ก็ไม่รู้เหรอ อาจจะมี Dark Magician อยู่แถวนี้หรือเปล่า มีเรื่องเล่ากันว่า Dark Magician บางคนเนี่ยอาศัยอยู่ในสุสานแห่งหนึ่ง ทางตอนเหนือเนี่ยเขากล่าวว่าศพแรกอะมาจากที่นั่นนะ นี่เอาอาวุธนี้ไป ฉันว่าเธอจะใช้มันนะ เฮ้ย บังตอโอ้โหอย่างดีเลย เฮ้ย ฉันจะแสดงเส้นทางลับของปราสาทให้นะ เพื่อที่คุณจะได้หลีกเลี่ยงกับดักทั้งหมด โชคดีล่ะ สหาย โอ้โห ไหนดูสิ อุ้ย เฮ้ย ดีกว่าคาตานะอีก เต็มเลย โอ้ เฮ้ยปลด achievement ด้วยเพื่อนๆ ขอคุยกับคุณอีกรอบได้ไหม สวัสดีครับ โชคดีฮีโร่ โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ๋อ นี่ไงเส้นทางลับที่จะได้ไม่โดนกับดักเนาะ เฮ้ยเราจะเชื่อเขาดีไหมอ่ะเดี๋ยวไปกันอ๋อ ออกมาจากทางตรงนี้นี่เอง โอเคเลย มาเลยมาเลย ไหนขอเคลียร์หน่อยซิดูนี่สิคุณเป็นคนแรกที่ออกมาจากที่นั่นเลยนะใช้เวลานานมากเลยอะว่าแต่ได้เจออะไรหรือเปล่าโอ้ที่นั่นมันค่อนข้างอันตรายเกินไปเลยอยู่ให้ห่างจากที่นั่นล่ะนายน่ะโชคดีจริงๆเลยแล้วนายได้เจอกับหลอดแห่งหนองน้ำหรือเปล่ามีให้เลือกระหว่างไม่เจอเขาเลยกับใช่เจอเขาอยู่ที่นั่นเขากำลังรอนายอยู่ เราจะตอบยังไงดีเอาเราตอบไม่เจอแล้วกันไม่เจอเลยอ่ะโอเคเลยงั้นเดี๋ยวเรากลับไปหาเขาใกล้ๆบึงกันเถอะ โอเค ก็ให้ทหารพวกนี้ออกไปจากแถวนี้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไว้วางใจอะไรเขามากมาย 100% ขนาดนั้นไหนดูเส้นทางตรงนี้สิไปไหนเอ่ยอาจจะมีแบบที่แวะให้เราก็ได้เพราะว่าเมื่อ part ที่แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปสำรวจเลยว่าอยู่ตรงอ๋อโอเคมันเป็นทางออกเฉยๆ อ่ะไปกันไปกัน โอ้ยมอนใจเย็น <laughs> ว้าว ตอนนี้เรามีเรือเหาะแล้วเราสามารถไปได้เลยปะ ไปเลยแล้วกันโอ้โหนี่ไงใช้เรือเหาะจะได้ไม่ต้องเจอโจรนะ <laughs> ไปเลยไปเลย อุ้ยไปอย่างเร็วเลยเพื่อนๆ <laughs> ไปภารกิจก็คือให้หา Dark Magician ทางตอนเหนือเนาะอุ้ยอุ้ยมาถึงก็เจอนี่เลยเหรอ <laughs> โอ้ my friend อุ้ย อย่าเด้อสู อย่าเด้อเอ้ยมาเลยเราไม่กลัวนายหรอก เราไม่กลัวนายหรอก อุ้ย มาเลยมาเลยเราลากหลายๆตัวลากมาอุ้ยกดผิดกดผิด มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยแห่กันเข้ามาแห่กันเข้ามาไอ้พวกผีดิบ ไอ้พวกผีดิบทั้งหลายเจอพายุสุดโหดเราเข้าไปเฮ้อล้มตายกันล้มตายกันเป็นเบือ นี่แหละนี่แหละเฮ้ยของเด็ด ของเด็ดแล้วตอนนี้ เราสามารถเปิดนี้ได้ไหมเปิดได้ด้วยไหนลองดูซิมีอะไรโอ้ย มีซอมบี้มีซอมบี้เหรอนี่ไง อุ้ยอันนี้คืออะไรเปิดซิ ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ <laughs> เปิดไปก่อนเฮ้ยมันมีสองฝั่งเลยอ่ะเพื่อนๆเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นเปิดประตูนี้ป่ะ ใช่ป่ะ อ้าวไม่ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะลองเปิดนี้ก่อนอุ้ยซอมบี้อีกแล้วอุ้ย นี่แน่ ผมว่าน่าจะเป็นซอมบี้หมดเลยอ่ะโอเคไม่เปิดดีกว่า เหมือนมีกลไกอยู่ทั้งหมด4อัน นี่ อ่ะเราเปิดให้ครบ4อันเลย เผื่อประตูจะได้เปิดเนาะ ฟ้าเพิ่มเลือดก่อนโอเคเปิดอันที่4เปิดเลย โอเคเปิดจริงด้วย ไปเลยไปเลย ดูสิอุ้ย มีอะไรมาขวางเส้นทางเรานี่ อุ้ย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 มันสไลด์มาเฉยเลยเฮ้ยตกอกตกใจเลยเมื่อกี้มาเลยมาเลยมาลอยกันมาเลย มาเลยมาเลยมาลอยกันเถอะ เออ เออเฮ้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 อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่ที่เอาอะไรมาตั้งไว้ แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันมีเส้นทางไปต่ออีกไหมอุ้ยผมไม่ได้จะเก็บเห็ดผมจะเพิ่มเลือด <laughs> ดันไปเก็บเห็ดเฉยเลย โอเค เฮ้ย อ๋อโอเคมีแอบตรงนี้อันนึง นี่ ไปเลยแบกกัน แบกกันแบกกัน เรียบร้อย อีกอันนึงอยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตดูแมปนะคลาส อุ้ยมีตรงนี้เหมือนยังไม่ได้ไปปะ แต่ว่าถ้าไปมันก็ตันอยู่ดี มันอยู่ตรงไหน มันน่าจะอยู่แถวนี้นะผมว่าถ้าให้ผมเดานะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แถวๆนี้ หรือเปล่า อันนี้ไงนี่ไงโอ้ยเนียนกระฉากมากเลยอ่ะถ้าไม่สังเกตดีๆนี้ไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> โอเค มาโอ้ยเบรกไม่ทันนะ เกือบแล้วเกือบแล้ว วนวนวนก่อนวนก่อนอ๋อ เราจำได้ว่าเราเพิ่มเลือดไปแล้วนี่นะไม่นะไม่เป็นไรเอาใหม่แล้วกันไม่เป็นไรนี่แน่นี่แน่นายบังอาจบังอาจนัก เราต้องล้มนายให้ได้สักตัวหนึ่งโอเค สักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่งโอเค มาอุ้ย เรียบร้อยบังอาจนักนะ อุ้ยเสียงอะไร เสียงเหมือนโกโก้คันเลยเมื่อกี้ <laughs> ดังปุ๋ยเมื่อกี้ โอ้ยนี่โอ้โห โอ้โหวาร์ปกันมาเต็มเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องทำยังไง เดี๋ยว เหมือนเขาวาร์ปมาแบบว่าไม่จบไม่สิ้นเลยอ่ะ โอเค แล้วก็เราก่อนอุ้ยเหมือนเขาวาร์ปมาไม่จบไม่สิ้นเลยอ่ะเราแอบก่อนดีกว่าไปก่อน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  โอ้ยตอนนี้ผมโดนล้อมผมโดนล้อม เดี๋ยว เอานี้ไปก่อน เอ้ยเลือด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 เพิ่งเห็นเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย มือแบบว่ามือพันกันหมดแล้วตอนนี้ล้นล้นล้น โอเค เฮ้ยเปิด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 เดี๋ยว เอาไม่ได้เหรอ ฟอสไปก่อน เปิดจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไปแล้ว <laughs> เอ้ยถ้าไม่มีฟอสนี่แย่เลยเนี่ย แล้วเข้ามาข้างในนี้มีอะไร มีแค่ secret file เองเหรอ โอเคถือว่าแวะมากดเลือดแล้วกัน แวะมากดเลือดโอเคกลับไปใหม่กลับไปใหม่กลับไปใหม่เฮ้ยนายดักรอเราอยู่ตรงนี้เหรอ มาเลยมาเลย ไอ้มาเลยถือว่าปั๊มเวล ถือว่าได้ปั๊มเวล แล้วเราสามารถจัดการไอ้ตรงนั้นได้หรือเปล่าอ่ะผมขออนุญาตดู map แป๊บนึงนะโอ้ยโอเคมีทางไปต่อตรงนี้ โอเคมีทางไปต่ออยู่ แล้วทางไปต่อตรงนี้อ๋อนี่ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว โอเค โอ้ อารมณ์ประมาณเหมือนตอนที่สู้กับอันเดอร์เทเกอร์เลยตีเสาก่อนโอเค ฟ้าบ มีทั้งหมด4เสา นี่ตีหมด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  ใจเย็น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  มอดไปก่อนโอเค โอ้ยหลบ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  กิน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 ยากินยากินยาโอเคพายุไปก่อน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยอย่าเข้ามาโอเคทิ้งพายุไว้นี้แหละ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน เอ้ยหลบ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 โอ เค วู้ มาในเวลาจัดการอีกเสาหนึ่ง เอ้าไม่โดนไม่โดนเสาโอเค โอ้ยเรียบร้อย มาจัดการพวกนายต่อจัดการพวกนายต่อ คือมาเลยมาเลยมาเลย นี่แหละ นี่แหละได้เวลาแล้วโอ้ยกว่าจะปราบได้ โอ้ยเลือดเหลือ6เกือบไปแล้ว ยังเหลือนายอีกเหรอ เหลืออีกเหรอ มาเลยมาเลย นี่ไงนี่ไง อุ้ย ตอนนี้เนื้อเราประมาณเท่าไหร่เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนผมจะพลาดอะไรไปปะ มันคือลูกอะไรเนี่ยเอาไว้ใส่ ตรงไหน อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวต้องเดินไกลอีก ไม่นะ ผมอุ้ยมีเนื้อเป็นร้อยเลยอ่ะ ผมขอเอามาวางไว้แทนแอปเปิลก่อนแล้วกัน นี่ นี่แหละ เอ้ยอย่าเด้อสูอย่าเด้อ มีแสงอันนี้น่าจะออกมาเรื่อยๆเหมือนกัน อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้ลูกตรงนี้ใส่ตรงนี้นี่เองโอเค ใส่2อันป่ะ เหมือนจะใส่2อัน แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนใส่4อันเลยเหรอ โหเดี๋ยวนะแล้ว ผมเจออันนึงแล้วอะ แล้วผมต้องไปหาอีก3อันที่ไหนเอ่ย ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ ตอนนี้มีเจอ1อันตรงนี้แล้วก็ อันที่สอง อันที่สองอยู่นี่โอเค เดี๋ยวผมขอเอาอันใกล้ๆมาไว้ตรงนี้ก่อน อุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมรู้แล้ว speed นี้มันมีประโยชน์ตรงนี้นี่เอง up ไปเลย up เลยมา up เลยโอเคเอาไว้แทน สายฟ้าก่อนแล้วกันไม่ได้ใช้เนาะ วางก่อน speed เก็บไปแล้วอุ้ยอัน speed ครั้งนี้เหมือนวิ่งธรรมดาเลย โอ้ย ไม่นะ ไม่นะไม่นะเดี๋ยวหลบให้ดีหลบให้ดีหลบให้ดีมอนอย่างเยอะเลยเพื่อนๆมอนโคตรเยอะเลย เอ้ยหลบให้ดีหลบให้ดีเฮ้ยหลบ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 ดิจิตอลดิจิตอล โอ้ยลากฝูง ลากฝูงตอนนี้แบบโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โหแล้วเขาก็เกิดเรื่อยๆอะเนาะ มาแบบว่าไม่รู้จบเลยอะตอนนี้ เอาไปอันนึงอันที่สอง ที่สองอยู่ตรงไหนเอ่ย ดูซิดูซิ speed ไป อันที่สองอยู่นี้โอเคผมเจอละ แล้วก็อันที่สามไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ มันต้องใช้4อันนะเนาะแต่ผมเจอแค่2อันเองอะนายไม่เห็นใจเราเลยเราทำอะไรนายไม่ได้นายก็รู้ว่าเราแบกไอ้เกาะพวกนี้ไม่อยู่นายก็ยังรังแกเราอยู่นั่นแหละ โอ้ยแล้วมาเยอะจังเลยมาเยอะมันโกรธใครมา ใจเย็นนะใจเย็นนะจ๊ะ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วได้เวลาได้เวลาใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้ยใส่เข้าไปก่อน โอเคโอเค แล้วก็ฟอสไปอยู่ตรงนั้นแหละมันต้องมีการตายเกิดขึ้นต้องมีการตาย เอาแล้วเอาแล้ว EXP เด้งรัวๆเฮ้ยผมเจอที่3แล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วอีกอันหนึ่งเจอแล้ว แล้วอันสุดท้ายอยู่ไหนผมว่าอันสุดท้ายน่าอยู่ที่หีบน่าจะอยู่ที่หีบโอ้ยโอ้ย เอ้ยผมตันตอนนี้ผมขยับไม่ได้ผมขยับไม่ได้โอเค เอ้ย ไม่นะ โอ้ยแล้วหมายังเยอะเลยเยอะไปไหนเนี่ยพ่อคุณ เข้าไป โอ้โหแล้ว ยืนขวางไอ้เม็ดทองทองนั้นไปอีก โอเคอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนได้เปรียบ ยกวางโอเค มา มาเลยมาเลย เหนื่อยทำไมมันเหนื่อยเงี้ย เอ้า เจ๊ อยู่ตรงนี้เองเหรอ ทำไมผมไม่เห็นเนี่ย หรือว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีเดี๋ยวนะ อยู่ดีๆก็เจอ เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้แหละจะเป็นตอนที่ยากที่สุดเพื่อนๆ โอ้ยตีเป็นลูกเลย ไม่นะ มาแล้วค่อยๆยกไป ค่อยๆยกไป อย่า อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเดินตามเราเรารู้ว่านายรักเราแต่ว่า นายต้องหักห้ามใจไว้นั่นแหละดีแล้ว พวกนายยืนตรงนั้นแหละแต่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรียบร้อยมาเลยถึงเวลาของเราแล้วเฮ้อขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนเป็นสายฟ้าก่อนมาเลยมาเลยถึงเวลาแล้วถึงเวลาของเราแล้วตอนนี้ มาเลย ได้เวลาที่เราจะแก้แค้นเฮ้ยได้เวลาแล้วมันถึงเวลาแล้ว เฮ้ยมาเลยมาเลยมาลอยกันมาลอยกัน เอาไปเอาไปเอาระเบิดไปวู้ฮู้มา เอาสายฟ้าไปกินนี่แน่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะจ้ามาเลยมาเลยได้เวลาตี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 โอ้ยรัวรัวรัวจังหวะนี้ระดมความแค้นที่มี นี่นะโอ้ย โอ้ยทำไมมันสะใจงี้ดูซิตรงนี้มีอะไร อุ้ย นี่ เปิดเข้าไปเลยมีอะไรเอ่ยฟ้าบน่าจะมี Secret File รอเราอยู่ปะไม่ใช่สิไม่ใช่ Secret File ใครก็ไม่รู้ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ของก่อนนะครับผม ขออนุญาตเปิดนะครับ เปิดเลยมีอะไรโอ้โหหมวกใหม่หมวกใหม่ทุกคน ว้าว นี่เปลี่ยนหมวกเลยจ้าโอ้ย แจ่มแมวมากเลยโอ้ยเขาควายไปคุยกันนายคือใคร คนเฝ้ายามเหรอคุณผ่านไอ้เจ้าพวกนั้นมาได้ยังไงน่ะมันจบลงแล้วแหละไม่มีไอ้พวกศพเดินได้อีกแล้วแหละแทบไม่อยากจะเชื่อเลยฉันได้รับความช่วยเหลือในที่สุดขอบคุณปัญหาคือฉันไม่มีรางวัลให้กับคุณเลยมีให้เลือกระหว่างคุณนั่งอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่แล้วกับคุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรแล้วก็คุณดูไม่เหมือน Dark Magician เลยนะ คุณอยู่นี่มานานเท่าไหร่แล้วดีกว่าถามดีกว่าก็เกือบสัปดาห์น่ะไม่นึกเลยว่าจะเจอคนเป็นๆอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเกือบสัปดาห์เลยเหรอไม่โกงไม่กินข้าวอะไรกันเลยอยู่แต่ในนี้รอดมาได้ไงเนี่ยมีให้เลือกอีกแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเลยอ่ะงั้นเลือกข้อ2เลยคุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าฉันก็กำลังทำงานอยู่ที่ป่าช้าแห่งนี้แหละแล้วอยู่ๆก็มีคนตายลุกขึ้นมาเฉยเลยฉันกลัวฉันก็เลยขังตัวเองไว้ในห้องเก็บของนี่แหละแล้วก็นั่งเฉยๆแบบนี้กลัวจนไม่ออกไปไหนเลยโชคดีที่ในนี้มีเสบียงอยู่อ๋อเขาว่าทำไมรอดมาได้ไงเป็นสัปดาห์อ่ะมีเรื่องอีกข้อนึงดูไม่เหมือน Dark Magician เลยนะ Dark Magician เหรอฮ่าฮ่า <laughs> อย่ามาไร้สาระเลยอ้าวทำไมอ่ะ มีให้เลือกอีกแล้วนะครับแล้วคุณเป็นใครแล้ว Dark Magician เนี่ยอยู่ที่ไหนถามก่อนเลย Dark Magician เหรอชื่อแบบนั้นคืออะไรอ่ะมันมีแค่ฉันที่นี่แหละอ๋อก็คืออยู่คนเดียวเหรอมีให้เลือกอีกแล้วนะครับระหว่างคุณรู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนลักพาตัวเจ้าหญิงไป กับคุณได้พบกับนักรบคนแรกของกษัตริย์หรือเปล่าถามเรื่องอันนี้ดีกว่าคุณหมายถึงคนนั้นเหรอใครยังไม่เคยเจอกับเขาบ้างล่ะวันหนึ่งเขามาหาฉันถึงที่นี่แล้วก็พูดว่านี่คือเมล็ดพันธุ์บางส่วนคุณต้องปลูกมันให้ทั่วสุสานเลยนะพระราชาอยากได้ดอกไม้สวยๆที่นี่ฉันก็เลยปลูกเมล็ดพืชเหล่านี้แล้วก็1สัปดาห์ต่อมาเนี่ยทุกอย่างก็เริ่มขึ้นมีคนตายเริ่มออกมาฉันแทบไม่มีโอกาสเลยได้ไปแค่ที่โรงเก็บของนี่แหละฉันเป็นคนเฝ้าสุสานแห่งนี้มาเป็นเวลากว่า30ปีแล้วฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะไม่ขโมยดอกไม้จากหลุมศพนะไอ้ดอกไม้แดงๆนั้นหรือเปล่าน่าจะใช่นะมีให้เลือกระหว่างคุณรู้หรือไม่ว่าใครลักพาตัวเจ้าหญิงไปอ่ะโอ้เธอถูกลักพาตัวเหรอเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันนะอ้าวนี่ไม่รู้เหรออ๋ออยู่ในนี้มาเป็นสัปดาห์แล้วเนาะพอดีว่ามีคนขโมยดวงอาทิตย์ไปน่ะฉันหวังว่าฉันจะรู้ว่ามีเวทมนต์ที่ทรงพลังบางอย่างมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเดาได้ถูกแล้วแหละ <laughs> เดาได้ถูกเลยรับคำแนะนำจากฉันไปนะไปหาพี่ชายของฉันทางใต้เขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยเลยเขาเคยเขียนจดหมายถึงฉันด้วยนะเขาบอกกับฉันว่าเขาอ่านหนังสือแค่ไม่กี่เล่มเองและสามารถทำอะไรได้บ้างกับความรู้ใหม่อันนี้ฉัน mark ในแผนที่ให้แล้วนะ โอเคก็คือไปบ้านพี่ชายเนาะ จัดไป ฟ้าอุ้ยมี up อีกแล้วอ่ะ up เป็น พลังป้องกันก่อนดีกว่า โอเคเอ้ย skill ใหม่ เฮ้ย skill ใหม่ summon เฮ้ยเสกอะไรบางอย่างมาเหรอเอาแทนสายฟ้าแล้วกัน มา ไปกันเตอะเดี๋ยวลองดู skill ใหม่สิ ว้าวอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโจมตีได้ด้วยเหรอโห แจ่มเลย อุ้ยแจ่มแมวมากเพื่อนๆ skill นี้โอ้ยอย่างดีอ่ะไปกันเถอะ อ๋อตรงนี้นี่เองเดี๋ยวนะทางใต้ โอเค จัดไป โอเคครับจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a